โอเคครับก็สวัสดีครับกับมาดูมาดูนะครับก็วันนี้ก็ลุงเสือก็ได้มาทำคลิปนะครับเพิ่มเติมนะครับจากคราวก่อนที่ทำคลิปซ่อมหลังคารถนะครับก็คือหลังคาคุณยายกำไลนะครับเป็นรถตู้นะครับที่ ลุงเสือเล่าว่ามันเริ่มของลุงเสือเนี่ยยังไม่ผุเยอะนะครับแต่ว่ามันเริ่มมีสนิมเริ่มมี รอยแตกร่อนร้าวของสีตามคลิปที่แล้วเลย นะครับก็สำหรับใครที่ไม่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วยัง ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต้นสายปลายเหตุมันเป็นมายังไงก็ให้เข้าไปดูคลิปนะครับคลิปตามนี้นะคลิปตามนี้ คราวนี้ย้อนกลับมาเรื่อง ที่ลุงเสือบอกว่าใน 1,000 บาทที่ลงทุนไปเนี่ย ได้อะไรบ้างต้องซื้ออะไรบ้างต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับก็ที่บอกไว้ว่าเดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกให้ดูนะครับว่า 1,000 บาทซื้ออะไรบ้างสิ่งแรกที่เราต้องมีนะครับใช้ในการ ปะนะครับ นอกจากกระดาษทราย เกียง แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆที่ใช้ในการขัดสนิมนะอันนั้นเป็นปลีกย่อยนะไม่ขอเอามานับรวม หลักๆที่ต้องมีก็คือ ตัว PU นะครับก็คือกาว PU นี่ตัวนี้นะครับลุงเสือใช้ตัวนี้นะอาจจะมีตัวอื่นที่มันดีกว่านี้นะแต่อันนี้จากการที่ใช้มานะครับเป็น TOA PU Sealant นะครับ TOA PU Sealant เนี่ยจะไม่เหมือนกับซิลิโคนที่เราใช้กับงานอื่นๆเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเวลาเราเอาไปใช้กับงานภายนอกนะครับพอใช้ไปสักพักหนึ่งอายุการใช้งานประมาณปี2ปีเนี่ยมันจะหด แล้วมันจะหลุดล่อนออกจากในคลิปที่ลุงเสือบอกว่ามีลุงคนหนึ่งเขาใช้ซิลิโคน แล้วก็สักพักมันก็หลุดพอมันหลุดน้ำมันก็เข้าเหมือนเดิมตัวนี้ข้อดีของมันเนี่ยก็คือลุงเสือใช้กับรอยแตกร้าวซีเมนต์ ผนังกำแพงในบ้านเนี่ยใช้มาประมาณปีกว่าเนี่ย มันยึดเกาะได้ดีมากนะครับมันไม่หดตัวไม่เหมือนอะคริลิกนะครับไม่เหมือนงานอะคริลิกนะอันนี้ลุงเสือก็แนะนำแล้วก็ใช้มาก่อนหน้านี้ก็ใช้ แล้วอยากจะบอกว่ามันอยู่ได้ยาวเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นข้อพิจารณาในการใช้ PU เนี่ย หลังจากเราใช้งานไปแล้วสมมุติว่าเราเอามาใช้กับงาน body เวลาที่เราจะ แก้ไขเนี่ยจะยากกว่างานอะคริลิกฉะนั้นต้องเป็นข้อพิจารณานะ ว่ามันอาจจะยากกว่าแต่ลุงเสือการันตีว่ามันดีกว่านะครับเพราะว่ามันไม่หดแตกร่อน เพราะว่ารถเนี่ยมันมีการขยับตัว ดังนั้นถ้าเป็นงานอะคริลิกงานอะคริลิกที่ลุงเสือใช้นะครับใช้กับงานบ้านงาน ซ่อมบ้านทั่วๆไปเนี่ยเวลาสักพักมันจะแตกนะครับตัวนี้โอเค แล้วก็มีกาวอีกตัวหนึ่งอันนี้ลุงเสือจำไม่ได้เดี๋ยวหาเจอแล้วจะเอามา รีวิวให้ดูนะครับอ่ะตัวนี้ก็ เวลาไปซื้อนะครับ หน้าตาเหมือนกันเลยนะครับเขียนว่า Sealant เหมือนกันนะครับ Sealant เหมือนกันเดี๋ยวช่องทางการซื้อเนี่ยสำหรับใครที่ไม่มีเวลาไป ดูโฮมเนี่ยเดี๋ยวเสือทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับก็ กดลิงก์นะครับกดซื้อผ่านลิงก์ได้เลยนั่งอยู่กับบ้านนะครับ ดูหนังฟังเพลงไปแล้วก็เดี๋ยวมีของมาส่งนะครับก็ซื้อผ่าน Shopee ก็ได้นะครับ เขียนว่า TOA PU Sealant นะครับร้านวัสดุก่อสร้างบางร้านก็มีนะ บางร้านก็ไม่มีแต่ดูโฮมเนี่ยลุงเสือ confirm ว่ามีแน่นอน อย่าใช้คำว่าซิลิโคนนะครับใช้คำว่า PU Sealant นะครับตัวนี้ดีกว่า confirm นะครับ confirm นะอันนี้ confirm ตัวที่2อันนี้เบ็ดก็อยู่ประมาณไม่เกิน200นะครับอันนี้ลุงเสือซื้อมาประมาณ160นะซื้อมาช่วงลดราคา ตัวที่2เนี่ย ที่เราต้องมีนะครับอันนี้มีหรือไม่มีก็ได้นะครับอันนี้ใช้สำหรับเวลาบางคนที่ ขูดสนิมขูดสีอันเก่าออกแต่ของลุงเสือเนี่ยบอกว่าไม่ได้ขูดนะ เพราะว่าเวลาขูดแล้วมันเป็นงานใหญ่เราต้องมาปะมาโป๊มันจะเกิด พื้นที่สูงต่ำค่อนข้างจะเยอะลุงเสือก็ไม่อยากทำเพราะว่าเคยทำกับรถคันเก่าแล้วรู้สึกมันไม่โอเคอะถึงเวลาเสร็จ เราเนี่ยเป็นช่าง DIY จะไม่เหมือนกับช่างสีทั่วๆไปดังนั้นด้วยประสบการณ์เนี่ยเราน้อยกว่า เวลาใช้สักพักแล้วเราต้องมาปรับแก้อย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ อันนี้มีหรือไม่มีก็ได้นะอันนี้มีหรือไม่มีก็ได้ อันนี้10 บาทนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่อันนี้จำเป็นนะครับก็คือ ด้ามสำหรับใส่ลูกกลิ้งที่ลุงเสือ ตามคลิปที่ลุงเสือทำก็คือจะมี2ส่วนมีแปรงทาสีแปรงทาสีเนี่ยใช้แบบไหนก็ได้นะครับลุงเสือไม่ได้จำกัดนะแต่ว่าลูกกลิ้งเนี่ยลุงเสือมีข้อแนะนำแปรงสำหรับใช้กับลูกกลิ้งเนี่ยมันจะมีด้ามยาวแล้วก็ด้ามสั้นนะครับของลุงเสือเนี่ยถนัดด้ามสั้นนะลุงเสือสูง180นะครับ ครึ่งหลังคาพอดีเวลาขึ้นนะก็ขึ้นจากทางด้านข้างนะครับ แล้วก็กลิ้งแบบนี้ ถ้าทำสองคนนะง่ายนะครับเนี่ยก็กลิ้งเข้าหากันอย่างนี้หลังคาทีละครึ่งทีละครึ่งนะ แต่ลุงเสือทำคนเดียวก็โอเคนะ ใช้แบบนี้เวลาเรากลิ้งไปไกลๆเนี่ยมันไม่มีแรงกดนะครับไม่มีแรงกด แล้วมันก็จะเกิดปัญหาคือ ลูกกลิ้งดีดมันก็จะดีด ตัวสีที่มันอยู่กับลูกกลิ้งนะครับ เราก็ต้องมาคอยเช็ดถ้าอย่างเงี้ยเรากะแรงของเราง่ายกว่าแต่ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับแล้วแต่คนถนัดก็เอาไปลองพิจารณาดู อันนี้ลุงเสือไว้อยู่ประมาณ40 บาทแล้วไม่เกิน50 บาทนะครับอันตัวนี้ลุงเสือซื้อจาก DIY นะตัวนี้ลุงเสือซื้อจาก ดูโฮมนะครับใช้ทั้งสองแบบแล้วก็เลยมาบอกข้อดีข้อเสียนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไง ส่วนฟองน้ำนะครับฟองน้ำเนี่ยอันนี้เป็นข้อแนะนำจากลุงเสือนะอันนี้แชร์จากประสบการณ์นะครับอาจจะไม่ถูกไม่ผิดนะ ฟองน้ำเนี่ยเวลาเราซื้อจาก DIY เนี่ยมันจะเป็นฟองน้ำที่ค่อนข้างจะดีกว่าเนื้อละเอียดกว่าที่เราซื้อจากดูโฮม แต่ว่าจากที่ลุงเสือใช้นะครับจากที่ลุงเสือใช้ไม่มีตัวอย่างให้ดูเพราะว่า เราเอามาใช้กับงานตัว Roof Seal ที่เป็น PU พอไปใช้สักพักมันจะไม่เหมือนสีนะเราล้างออกไม่ได้ เราก็ต้องทิ้งไปแต่ไม่ต้องมาเสียดายแล้วครับลูกหนึ่งก็ประมาณ 20-30 บาท ก็ซื้อลูกหนึ่งก็ใช้ได้กับ งานทั้งคันเลย ตัวนี้เนี่ยกลับมาดูตัวนี้ก่อนตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นซื้อจาก ดูโฮมเนี่ยฟองน้ำเขาจะละเอียดแล้วก็แน่น ซึ่งเวลาเราเอามาใช้งานอันนี้ลุงเสือใช้แล้วนะถึงได้มาแนะนำเวลาที่เราเอามาใช้งานกับ งานเนี้ยงานซ่อมหลังคาเนี่ยเนื่องจากว่าตัว roof seal ของลุงเสือเนี่ยมันข้นมันจะไม่เหมือน TOA นะเดี๋ยวจะบอกว่ามันต่างกันยังไง ตัวฟองน้ำตัวเนี้ยมัน อมสีไว้เยอะแล้วก็คายได้ช้านะครับมันก็เลยมีไอตัวสีเนี่ยสีไอซีล roof นี่ roof seal ที่เอามาทาหลังคาเนี่ย มันทำให้เป็นลิ่มๆเป็นก้อนๆแล้วก็ลื่นเวลาเรากลิ้งไป เพราะว่าถึงแม้เราจะปาดออกแล้วนะแต่ตัวมันเนี่ยอมไว้เยอะคราวนี้มันก็เลยมีปัญหาตอนที่เราทา ว่า มันไม่ไหลลื่นเนื้อสีเนี่ยมันไม่กระจายเท่าที่ควร ลุงเสือก็แนะนำว่าให้ซื้อฟองน้ำเป็นฟองน้ำธรรมดาไม่แนะนำให้ใช้แบบขน ที่เป็นขนที่เอาไปใช้กับทาสีบ้านนะอันนี้ไม่แนะนำนะเพราะว่ามันดีด มันดีดพื้นที่ของการทาสีบ้านกับ ทาสีรถไม่เหมือนกันนะ อันนี้เป็นงาน DIY นะย้ำว่าเป็นงาน DIY นะครับจะไม่เหมือนกับการซ่อม สีรถทั่วไปคราวนี้พอมันดีดเสร็จเนี่ยพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมานั่งเช็ดเสียเวลาเรา ก็ให้ซื้อแบบเป็นฟองน้ำธรรมดานะครับชุดหนึ่งก็ประมาณ 30-40 นี่แหละ บีบดูให้มันนิ่มๆหน่อยตัวนี้มันจะง่ายมันก็จะอมสีได้เร็วแล้วก็คายสีได้เร็วเวลาเราทำเนี่ยเราก็ปาดออกด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจุ่มแล้วมาทาเลยนะหยดติ้งติ้งติ้งนะ ปาดออกนะครับให้หมาดๆแล้วเราก็ค่อยๆกลิ้งนะครับ ที่ลุงเสือบอกในคลิปก็คือกลิ้งประมาณ 2-3 รอบครับ ไม่ต้องกลิ้งมากกว่านั้นพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาใช้แปรงที่บอกว่าแปรงเนี่ยใช้แบบไหนก็ได้นะครับ มันจะอมสีมากกว่าแล้วก็จะได้เนื้อสีที่หนากว่านะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ตัวที่3นะครับที่ใน3ที่เราต้องมีนะ ส่วนตัวนี้ตัวนี้จำเป็นเลยแล้วก็สำคัญเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวลุงเสือทิ้ง ลิงก์ไว้ให้นะครับ อันนี้จากประสบการณ์นะอาจจะไม่เหมือนกับงานช่างทั่วๆไปนะเพราะว่าเราอะเอา PU Sealant เนี่ยเอาตัว Sealant เอาโทษทีเอาตัว Roof Seal เนี่ยมาใช้กับงานที่มันอาจจะไม่ได้ถูกออกแบบ มาสำหรับสิ่งนั้นแต่ว่า จากการทดลองรถ2คันของลุงเสือและลุงเสือ คิดว่ามันใช้ได้นะครับอาจจะไม่ถูกนะ ถ้าใครคิดว่ามันผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าเป็นงาน DIY ลุงเสือเน้นประหยัดนะประหยัดใช้งานได้แล้วก็โอเค เนื่องจากว่าเราซื้อรถเก่ามาแล้วเราก็ ไม่อยากจะเสียเงินเยอะอะครับไม่อยากเสียเงินแต่ถ้าใครที่อยากให้รถสวยหรือรถโอเครถ งานเนี้ยบอันนี้ต้องไปจ้างช่างนะก็เสียอีกเป็นหมื่นแต่ว่าของลุงเสือไม่เน้นประหยัดเพราะว่าซื้อแล้วมันใช้งาน แล้วมันใช้งานได้ไม่รั่วไม่ร่อนไม่ซึมเงี้ยแล้วลุงเสือคือโอเคแล้ว จ่ายถูกแล้วทน ดีหรือเปล่าไม่รู้เป็นอีกเรื่องหนึ่งจ่ายถูกแล้วทนแล้วงานออกมาโอเคเรารับได้ในราคาที่เราจ่ายไป ตอนลุงเสือคือโอเคตัวนี้ราคาเต็มมันจะอยู่ที่ประมาณ600กว่าบาทนะครับแต่ถ้าใครซื้อ ในช่วงที่มันลดราคาไม่ว่าจะซื้อจาก Shopee หรือ Lazada อะไรก็แล้วแต่ในช่วงที่มันลดราคาเนี่ยโอเคเลยเนี่ยลุงเสือซื้อมา ไม่เกิน500 4กิโล4กิโลเนี่ยพอสำหรับพื้นที่หลังคารถตู้นะ ทา5รอบ5รอบเนี่ยหมดกระป๋องพอดีนะครับ อันนี้หมดแล้วลุงเสือก็เอามาลองน้ำ เดี๋ยวลุงเสือให้ดูว่าความแตกต่างของ มันจะมีตัว Roof Seal เนี่ย Roof Seal มันมีเหมือนกันอันนี้ขอโทษนะครับเพราะว่าเอาไปใช้แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น TOA Roof Seal 201 ซึ่งลุงเสือเคยเอามาใช้กับ หลังคาบ้าน ก็ดีนะก็ดีแต่ว่า พอสักพักหนึ่งถ้ามันเกิดการขยับตัวเนี่ย ตัว Roof Seal เนี่ยมันจะเหนียวเหนียวระดับหนึ่งแต่มันก็มีแตกนะ มีรอยปริแยกแล้วก็ มันจะแข็งอ่ะมันเหนียวจริงเหนียวเป็นแผ่นจริงแต่ว่ามันคืออะคริลิกเหมือนสีอ่ะ มันจะไม่ได้ยึดเกาะเหมือน PU นะครับก็ รายละเอียดตัวเนี้ย ดูจากเว็บไซต์ของเขาเลยทั่วๆไปนะครับตอนนี้ตัวนี้นะตัวนี้ลุงเสือเคยใช้แล้ว ก็เลยไม่เลือกนะครับเพราะว่าหนึ่งคือมันอาจจะเหลวไปอาจจะดีสำหรับงาน ซ่อมพื้นที่ทั่วไปนะพื้นที่บ้านหลังคาบ้านที่มันโหมันทาง่ายนะครับแล้วก็ลื่น แล้วก็โอเคเลยแต่ว่าเนื่องจากว่าลุงเสือเนี่ยติดใจกับ PU นะครับเพราะว่างาน PU เนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับตัวนี้ลุงเสือก็เลยแนะนำนะครับ เป็นสำหรับข้อแนะนำของลุงเสือเองนะ อาจจะไม่ได้ถูกต้องเสมอไปนะครับคือไม่ถูกดีกว่า คือตัวนี้ให้เป็นข้อพิจารณาเนื่องจากว่า ตัวนี้เขาเขียนว่า Roof Seal Cool นะครับแล้วก็เป็น PU Hybrid ตัวนั้นเนี่ยเป็นอะคริลิกนะครับตัว TOA 201เนี่ยเป็นอะคริลิกเนี่ยพอมันตึงมากๆมันก็จะแตกเหมือนสีเลย แต่ตัว PU Hybrid Waterproof เนี่ยตัวสเปคมันเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับ TOA นะอันนี้ยอมรับถ้าเอาตัวสเปคมาเรียงกันเนี่ย ตัวนั้นเนี่ย อุ้มน้ำได้นานกว่าดีกว่าแต่ว่าเป็นงานอะคริลิกจากที่ประสบการณ์ที่เคยใช้อะคริลิกมาเนี่ย มันอาจจะไม่เหมาะกับหลังคาก็ได้นะครับ ตัวนี้อันนี้ขอแนะนำนะหลังจากใช้มาแล้วเนี่ย1 ปีเนี่ยมันไม่โหด แล้วก็ลุงเสือใช้งาน PU กับรอยแตกของกำแพงผนังบ้านนะ มันยึดเกาะได้ดีมากนะครับแล้วก็เคยเอามาทาทิ้งไว้เป็นแผ่นๆลอกออกมาก็เป็นแผ่นยางมันถุงพลาสติกเลย ซึ่งโอเคนะแล้วมันก็ไม่ได้ว่าหลุดง่ายๆนะครับ กลับมาดูตรงนี้ เดี๋ยวลุงเสือทิ้งลิงก์ไว้นะครับลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับว่า ซื้อยังไง อันนี้ลุงเสือ ที่แรกไม่รู้จักก็ดูจากรีวิวแล้วก็โทรไปถามทางบริษัท Beyer นะครับ Beger พูดผิดนะครับบริษัท Beger ของเขาเนี่ยเขาก็ให้คำแนะนำค่อนข้างจะ โอเคนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ละเอียดมาก แล้วก็บางคนก็ไม่เคยเอามาใช้เหมือนลุงเสือเพราะลุงเสือเอามาใช้กับหลังคารถยนต์เขาเอาไปใช้กับหลังคาบ้าน ที่เลือกอันนี้ก็คือ1มันเป็น PU มีคำว่า PU นะครับ แล้วก็ Hybrid ก็คือเป็นลูกผสมนะครับแล้วก็ ความสามารถของมันก็คือ เย็นเป็นสีเย็นซึ่งตอนนั้นวัดดูแล้วนะครับ ก็ไม่ มันก็ต่างกันนิดหน่อยตอนนี้มันไม่มีตัวชี้วัดชัดเจนแต่ไม่เป็นไรเลือกเพราะว่าสเปคนะครับ แล้วก็ข้อดีของมันก็คือกันน้ำรั่วซึม 100% อันนี้ลุงเสือเทสแหละโอเคเลย แล้วก็มีความยืดหยุ่น600อาจจะน้อยกว่า TOA นะ TOA เขายืดหยุ่นดีกว่าแต่อันเนี้ยเหนียว แล้วก็เนื้อสีเนี่ยข้น เนื้อสีข้นกว่า TOA นะครับข้นกว่าเยอะเลย แล้วก็จริงๆมันผสมน้ำได้นะแต่ลุงเสือไม่ได้ผสมนะครับก็ตามคลิปเลยก็คือเปิดมาแล้วก็คนแล้วก็ใช้อย่างนั้นเพราะว่าอยากได้ความข้นหนา ก็ไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยมันมีผลปัจจัยเหมือนกับอะคริลิกเปล่าเพราะว่า กลัวอนาคตเพราะหลังคาเนี่ยเวลามันทำไปแล้วแล้วมันเอากลับมาแก้เนี่ยใช้สัก5 ปี 6 ปีเนี่ยถือว่าคุ้มละ เพราะเวลาแก้เนี่ยลุงเสือเคยลอก หลังคารถ มาแล้วนะก็ใช้เกียงตัวนี้แหละนะครับก็ใช้เกียงตัวนี้ แต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ใช้ยี่ห้อนี้แล้วก็บอกว่า มันดีนะผมถือว่ามันดี ก็ใครที่สนใจก็ไปหาซื้อดูแต่ร้านทั่วไปเนี่ย ไม่ หายากอะไม่มีอะลุงเสือไปเดินตาม ห้างใหญ่ๆก็ไม่มีนะอันนี้ก็สั่งมาจาก Shopee นะครับลุงเสือก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากไปเดินหานะครับ ซื้อมาแล้วนะครับถ้าคิดว่ายังไม่มั่นใจนะครับก็ให้ทากับ วัสดุอะไรดูก่อนก็ได้เปิดกระป๋องมาแล้วก็ทาทิ้งไว้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเสียดายเงินนะ500-600เนี่ยคุ้มเพราะว่าถ้าคุณไม่เอาไปใช้กับหลังคารถยนต์คุณก็เก็บไว้ใช้กับ หลังคาบ้านก็ได้นะครับอันนี้ลุงเสือ confirm ว่าโอเคไม่รั่วไม่ซึมอายุการใช้งานเขาบอกว่า7 ปีแล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยหลังจากใช้ได้ทดลองทาดูแล้วนะ ก็คือหนากว่า TOA แล้วมันก็ ยืดเป็นยางเหนียวๆนะครับอันนี้ลุงเสือขอแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่ ไม่เข้าใจนะครับไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาถามลุงเสือได้นะลุงเสือบอกให้ ส่วนรายละเอียดในส่วนของสเปคของมันเนี่ยอันนี้ไม่ยาก ไปดูได้จาก เว็บไซต์ของทาง Beger ได้เลยนะครับก็ อันนี้นะ ตัว Roof Seal เนี่ยมันมีหลายแบบนะครับตอนที่ซื้อเนี่ย ลุงเสือแนะนำว่าให้ดูตัวอย่างจากกระป๋องตามแบบผลลุงเสือเท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าจะง่ายไม่อยากคิดเยอะก็ลุงเสือทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็กดซื้อผ่านลิงก์ได้เลย ราคาก็โอเคนะ แล้วถ้าเราอยากจะ ไม่ซื้อเลยแล้วก็รอดูช่วงโปรโมชั่นเขามีโปรโมชั่นลดอ่ะลุงเสือคิดว่าราคาตอนที่ลุงเสือแปะลิงก์เนี่ย600กว่าบาท แต่ซื้อจริงนะถ้ามีโปรโมชั่นเนี่ยตอนลุงเสือซื้อลดตั้ง100กว่าบาทนะก็ถือว่าคุ้มนะครับ อันนี้คุ้มนะอันนี้คุ้มใช้มาปีหนึ่งแล้วก็ตามคลิปเลย ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ ของลุงเสือเนี่ยเลือกเป็นสีเทา เพราะว่ารถคุณยายกำไรเนี่ยเป็น Toyota Super Custom นะครับในเล่มเนี่ยเขียนว่า สีบรอนส์ สีบรอนส์แต่ว่าเวลาเราไปซื้อสีเทียบอ่ะมันจะไม่มีคำว่าสีบรอนซ์พอเราไปดูจากเว็บไซต์ของกรมการขนส่งเนี่ย เขาไม่ได้มีเฉดสีเยอะแยะมากมายอ่ะลุงเสือก็ไม่รู้จะใช้สีอะไรก็บังเอิญว่าจริงๆรถมันออกน้ำตาล แต่ว่ามันไม่มีสีแบบนั้นถ้าเรามาผสมเองก็เดี๋ยวก็จะเพี้ยนก็เลยเลือกเป็นสีเทานะครับสีเทาพอทาแล้วก็ไม่ขี้เหร่มาก ถ้าใครกลัวว่ามันขี้เหร่ไปก็ ไปซื้อสีที่เราคิดว่าใกล้เคียงกับสีรถมาทาทับอีกทีก็ได้ อันนี้ก็โอเคนะแนะนำ Beger Roof Seal Cool นะครับเขียนเลยว่า PU Hybrid Water Proof นะครับ Waterproof นะครับ Waterproof นะครับก็อันนี้แนะนำนะ จะไม่เหมือนกับ TOA 200 นะครับอ่ะโอเคก็ ขอให้สนุกนะครับขอให้สนุกกับงาน DIY นะครับสำหรับใครที่ยังไม่กล้าทำหรือว่าถ้ายังไม่กล้าอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับเพราะว่า ทำไปแล้วเนี่ย เวลาแก้ไขเสียเวลาแต่ว่าถ้ามั่นใจแล้วว่ารถเราซื้อมาด้วยราคาเท่านี้ แล้วเราก็ต้องการใช้งานไปอีก5ปี10ปี กับเงินลงทุน 1,000 บาทแล้วคิดว่ามันคุ้มนะครับมันคุ้มไม่นับค่าแรงนะครับ ก็ทำไปเถอะนะครับเพราะยุคนี้ประมาณนี้ก็เศรษฐกิจก็ประมาณนี้แหละ ไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นเมื่อไหร่นะครับก็ไม่ได้ว่าใครนะครับก็อะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดเพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าฝนแล้ว ทำวันนี้ ก็หยุดรั่ว วันพรุ่งนี้ไม่ใช่หยุดรั่ววันนี้นะเพราะมันยังไม่แห้ง ไม่มีใครเอารถเปียกๆไปตากฝนอยู่แล้ว ไม่มีใครเอารถสีเปียกๆไปตากฝนอยู่แล้วทำวันนี้ก็หยุดรั่วพรุ่งนี้นะครับแต่ถ้าทำอีกเดือน2เดือน3เดือนก็ไปหยุดรั่วอีก2เดือน3เดือนเอาไปทิ้งมาให้อู่ก็น่าจะเป็น 2-3 อาทิตย์แหละผมคิดว่านะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับมาดูมาดูนะครับใครคิดว่า คลิปตรงนี้นะครับมีประโยชน์นะครับก็ฝากแชร์กันไปนะครับกดไลค์กดแชร์ แล้วก็มีอะไรก็เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับเผื่อบางคนมีประสบการณ์มากกว่าลุงเสือนะ เพราะว่างานทั้งหมดเนี่ยเป็นงาน DIY แล้วก็เดี๋ยวลุงเสือก็ฝากไว้ด้วยนะครับจะพยายามเอา คลิปรีวิวหลังใช้ จะได้รู้ว่าอ๋อปัญหาจริงใช้ไปแล้วเป็นอย่างนี้ หรือว่า ปัญหา ที่เราอยู่ในหัวเนี่ย ก่อนกับหลังใช้เนี่ยเป็นยังไงใช้จริงเป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าเวลาเราอ่านหนังสือมาดูข้อมูลมาอะไรเป็นอีกเรื่องนึงพอใช้แล้วมันไม่ได้อย่างที่เราหวังเนี่ยก็มีนะก็มีอ่ะก็ฝากไว้ด้วยก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับกับ ช่องมาดูมาดูนะครับใครที่คิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดสับตะไคร้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ฝากกดติดตามกดสับตะไคร้นะครับก็ใครคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากครับกับมาดูมาดูนะครับอย่าลืมนะครับถ้าขี้เกียจไปหา ลุงเสือไม่รู้ว่าดูโฮมมีทุกสาขาไหมนะเพราะว่าลุงเสือไป ห้างใหญ่ๆที่ขายวัสดุก่อสร้างตรงเนี้ยตรงใกล้บ้านลุงเสือเนี่ยเขาไม่มี ก็เลยต้องกลับมาสั่งจาก Shopee นะครับถ้าใครขี้เกียจหาก็กดลิงก์ ใต้คลิปลุงเสือได้เลยก็นั่งอยู่กับบ้านนะครับประมาณ 2-3 วันก็มาแล้ว นะครับฝากไว้ด้วยกับ Beger Roof Seal นะครับ Hybrid Waterproof Waterproof นะครับ Waterproof นะครับมีคำว่า cool ไว้ด้วยนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับอ่ะโอเคครับก็ขอบคุณมากครับกลับมาดูมาดูนะครับ